อีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะน้องมิกค์ ทองระย้า
ดีค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวลือสนั่นวิกหมอชิตว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาละ
ฮะ
งานนี้แฟนคลับแบบใจหายเลยอ้าวเราจะไม่ได้ดูละครมิกแล้วเหรอ
นั่นสิ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเราไปเจอมานะคะคุณมิกเขา confirm เลยบอกว่าหายห่วง
อืม
อ๋อไม่ต้องห่วงแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าเขาเซ็นสัญญาต่อกับวิกหมอชิต
โอเคสบายใจเออ
อีกสองปี คุณผู้ชมคุณมิกเนี่ยเปิดใจบอกว่าตัดสินใจมากง่ายมากเลยพี่นะคะเพราะว่าคือเป็นแบบว่าช่องที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องผลงานหลังจากนี้ก็จะได้เห็นกันแบบจุกๆเลยละค่ะพูดถึงสัญญาช่องไปแล้ว
เป็นไง
หล่อป่านนี้โสดด้วยสัญญาใจมีไหมจ๊ะเออนะคะหนุ่มมิกเขาบอกว่าคือนักข่าวก็ถามไปคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่าหนุ่มมิกเขาก็เขินแก้มแดงขึ้นมาเลยนะคะเจ้าตัวบอกว่าสัญญาใจยังไม่มีใครมาเซ็นยังโสดอยู่เลย
เออ ค่ะ อืม จ้ะ
แต่ถ้าเจอคนที่ใช่แล้วคือต้องบอกแน่นอนนะคะเพราะว่าก็ในใจก็อยากจะมีแฟนอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเปิดตัวให้ทุกคนได้เห็นเมื่อไหร่เนี่ยต้องรอไปฟังดีกว่าว่าเอ๊ะตอนนี้เขาตอบเหมือนมีความในอ่ะ
เนาะ ค่ะ
ถามไปตอบไปแก้มแดงไปมันยังไงนะมิกตอบหน่อยจ้ะ
อืม
เรื่องหัวใจก็ก็ต้องก็มีสแกนบ้างครับ มีสแกนบ้างครับ ใช่ครับ อันนี้ไม่ต้องปรึกษาช่อง <laughs> ก็มีมองมีน่ารักอยู่บ้างแหละครับ แต่ว่าเราแค่ยังไม่ได้ยังไม่ได้กดปุ่มส่งอะไรไปเท่านั้นเอง ก็ยังยังไม่ได้คุยขนาดนั้นครับแต่ก็ถามว่ามีมีที่แบบน่ารักน่ารักไหมก็มีครับ มีน่ารักน่ารักอยู่บ้าง เราตอนนี้สามสิบอัพแล้วเราทำอะไรเราต้องค่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆคิดดีกว่า ใช่ครับต้องต้องเป็นรักป่ารักเขารักเราด้วย ใช่ ใช่ครับก็ยังเป็นในทางนั้นอยู่ใช่ครับ ก็ถ้าเขาโอเค ผมเปิดเลย ผมก็โอเค ผมก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วครับ
อุ๊ย รักป่ารักเขารักเรา
ใครกันนะคะ
ไม่ใช่แจ๊กกะลีนจ้ะ
อ๋
ไม่ต้องมาเสยเป๊ยผมหล่อ
อ คือคือไม่ต้องแบบว่าไปเขาใหญ่ที่เขาแบบทำทำบ้านทำสวนอยู่ไม่ต้องไปเลยใช่ไหมคะเออ
ไม่ต้อง อ้าวไม่ต้อง เออ แต่ แต่ว่าถ้าสาวคนไหนเนี่ยรักป่ารักเขา
ค่ะ อืม
รักหนุ่มมิกค์ด้วยแล้วกัน จะดีมากเลยนะคะ
ค่ะ อา
อา คุณผู้